สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พบกับดรเคนไรเดอร์อีกเช่นเคยนะครับ จะมาแลกเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ระบบ เอ ไอ นะครับ พอดีผมเห็นใน YouTube มีอาจารย์หลายท่านนะครับ ที่เขาอบรมแล้วก็ให้ความรู้มีตัวอย่างด้วยนะครับ มีวิธีการอะไรต่างๆ ในการทำ สร้าง รูปภาพสร้างวิดีโอ สร้างนิทาน โดยใช้ เอ ไอ นะครับ ผมก็ลองทำมาดูหลายโปรแกรมนะครับ ก็จะมีทั้ง Midjourney นะลองดูแล้วนะครับ Leonardo แล้วก็อะไรอีกอะ Fliki Fliki ลองมาลองหมดแล้วนะครับ ทีนี้วันนี้ก็ไปเจอพอดีนะครับ มีของอของ Google นะครับ Google ที่เป็นโปรแกรม Bard นะครับ B A R D นะ Bard นะครับ แล้วก็โปรแกรม อะไรนะ studio did dot com อ่าเข้ากันเลยนะครับสองโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรม Bard กับ ดี ไอ ดี นะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่จ่ายตังค์แล้วแหละนะครับ พอ ทำไปทำมาใช้ฟรี แล้วก็ มัน มันเกิน เครดิตที่เขาให้มานะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะมันก็ไม่แพงมากนักนะครับ ห้าจุดเก้า เหรียญนะครับ ตีไปซะเหรียญเหรียญละ สี่สิบ บาทก็ ห้าจุดเก้า ก็เป็นหก หก หก เหรียญนะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็ สองร้อยสี่สิบ ต่อเดือนก็ลองโอเค ก็ลองดู ส่วน เท่าที่ดูมาหลายๆโปรแกรมนะครับ มันก็จะมีข้อบกพร่องของมันอยู่ แต่ว่าถือว่าดีมากนะครับ เพราะบางอย่างมันคิดให้เราหมดเลยนะ คิดให้เราประมวลผลให้เรา อย่างการสร้างรูปภาพอย่างเงี้ย บางโปรแกรมสวยมากครับ แต่รายละเอียด เช่นผมให้เขาทำ ไดโนเสาร์ให้สวยมากนะครับ ชอบมาก แต่ว่าขามันจะไม่ครบ หรือว่ามีรายละเอียดปลีกย่อยมันจะไม่ครบนะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้คำสั่งที่บอกว่า full body หรืออื่นๆที่เราครอบคลุมแล้วนะครับ บาง บางโปรแกรมก็ มันมีข้อจำกัดนะครับ เมื่อไหร่ที่เราใช้ฟรีเนี่ย เครดิตหรือ สิทธิต่างๆ มันก็จะยังไม่เต็มนะครับ มันอาจจะได้แค่บางอย่าง รูปภาพก็จะได้น้อยนะครับ เวลาก็จะได้น้อย แต่ว่าก็ต้องลองทำดูก่อนครับ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันใช่ทางเราไหมนะครับ วันนี้ผมก็เลยลองทำดูได้นิทานหนึ่งเรื่อง ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวจะลองอให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โปรแกรม Bard นะครับ Bard และโปรแกรม Studio ดี ไอ ดี นะสองโปรแกรมนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีเยอะมากนะครับ ตามตามไม่ทันเลยครับ เอ ไอ พวกนี้นะครับ ถ้าเป็น Bard เนี่ยใช้ในการแต่งนิทาน ผมก็สั่งข้อมูลเข้าไปบอกว่า ขอนิทานที่เกี่ยวกับเรื่องไดโนเสาร์หนึ่งไดโนเสาร์สองเป็นนิทานก่อนนอน นิทานก่อนนอน แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมด้วย มันก็ประมวลออกมาแล้วก็แต่งเป็นเรื่องให้เลย ผมก็ถามว่ามันไปเหมือนไปซ้ำใครไหม ผมก็โชว์เลยนะว่าเหมือนซ้ำกับหลายๆคนเลย ผมก็เลยให้แต่งใหม่ ให้ไม่ซ้ำ พอเขาแต่งให้มาปั๊บ ผมก็ดูว่าถามอีกครั้งหนึ่งว่า คุณแน่ใจไหมว่าไม่ซ้ำเขาบอกว่าแน่ใจ เอ ไอ นะตอบ เออ แล้วก็เร็วมากเลยนะปึ๊บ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 บางโปรแกรมนะครับ จะช้าจะต้องรอหนึ่งรอสองรอคิวหรืออะไรต่างๆ มันมันมีเยอะครับ ต้องลองใช้ดู ผมก็เพิ่งหัดใหม่นะครับ ลองดู อยากจะทำนิทานอะไรต่างๆไว้ให้เด็กๆนะครับ ให้เด็กๆดูให้เด็กๆฟังนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการฝึกเริ่มต้นก่อนนะครับสำหรับท่านที่เก่งด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยคงไม่มีปัญหาครับ ด้าน ไอ ที ในส่วนของการเขียนเรื่องนะครับ การเขียนเรื่องเป็นบทเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเขาจะสรุปมาเลยนะทำเป็นเรื่องยาวมาเลย ผมก็เลยบอกว่า เอ ไอ ช่วยหน่อยได้ไหม คุณเขียนเป็นบทให้ได้ไหม แป๊บเดียวครับ เร็วมากทำเป็นบทเลยปรืดเออแล้วดูไปดูมา เออ มันก็พอได้นะ เรามากรองอีกนิดนึง ถ้าไม่รีบ เราเออเรากรองดีๆเนี่ย งานจะถือว่า ถือว่าเกรดดีเลยล่ะครับ ถือว่าดีมากเลยแหละ ถ้าเราจะใช้เลยก็ได้ครับ แต่มันจะเหมือนภาษาคอม ภาษาเอ่อไม่ใช่ภาษามนุษย์นะครับ มันจะขาดความมีเสน่ห์ไป แต่ผมก็ปรับนิดหน่อยนะครับ เวลาเราให้คอมอ่านภาคเป็นเสียงคนเนี่ย ถ้าเราไม่แบ่งจังหวะอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะร่ายยาวของมันไปเลยนะซึ่งมันก็จะเป็นจุดที่ต้องปรับเช่นเดียวกันนะครับ แล้วคติประจำใจเนี่ยตอนท้ายมันไม่สรุปให้ ผมก็เลยขอให้คุณช่วยได้ไหม โปรแกรมนี้ก็จัดให้ครับ มันบอกว่ามีช้อยให้เลือกด้วย มี สี่ห้า หัวข้อที่เขาสรุปให้ประมาณนี้ประมาณนี้ที่มันเชื่อมโยงกับ เนื้อเรื่องของเรา และสุดท้าย ก็ขอให้คอมช่วย แต่งชื่อเรื่องให้ได้ไหม มาให้สักห้าเรื่อง แป๊บเดียวอีกเหมือนเดิมครับ เออ ดูไปดูมา มันก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ <laughs> คนอาจจะ อาจจะตกงานได้ เอ ไอ เอ ไอ มันทำได้หลายอย่าง เมื่อไหร่ที่มันอัจฉริยะกว่านี้ มันก้าวข้ามพ้นพรมแดนอ่ะ เออ มันสามารถสรุปวิเคราะห์หารูปภาพอะไรต่างๆให้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าภาพนะ ภาพนี่เป็นห่วงเหมือนกันครับ อย่างผมเนี่ยผมก็หวั่นใจอยู่เนาะบางทีถึงแม้จะฟรีนะ ฟรี แต่ว่าถ้านำมาใช้ในส่วนของ เพื่อการค้าอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะผิด ข้อกำหนดข้อตกลงเขาก็ได้นะครับ ก็ถาม เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ก็บอกว่ามีโปรแกรมตัวนี้ที่สามารถตัวนี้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 เลือกให้เลือกเลยนะครับ ฟรี แต่พอเข้าไปปั๊บมันก็ฟรีบางส่วนครับบางอย่างก็มีข้อจำกัด เพราะเขาก็ทำเพื่อธุรกิจเหมือนกันบางอย่างเล็กๆน้อยๆเขาก็ให้ใช้ฟรี แต่มันจะมีลายน้ำ เท่าที่ดูนะครับผมก็เลยเอ๊ะ ทำยังไงดีนะก็เลยใช้ของ โปรแกรมของเขาไปก่อนนะ ที่ใช้ก็จะเป็น โปรแกรม Bard หรือ Bard นั่นเองนะครับ ออกเสียงก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> แล้วก็โปรแกรม ดี ไอ ดี นะครับ ส่วน Midjourney แล้วก็ อะไรอีก Leonardo Fliki ก็ดีเหมือนกันครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ผมลองทำดูอันนี้เออมันเร็วดีนะ เร็วดี ควบคุมแล้วก็ทำได้เร็ว แต่ว่าเสียอย่างเดียว เอ่อมันต้องจ่ายตังค์ <laughs> ของฟรีไม่มีในโลกเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมจะลอง เอ่อใช้ นิทานเรื่องนี้ ให้ทุกท่านดูนะครับวิเคราะห์ดูนะครับ ติชม นี่เป็นมือมือใหม่เพิ่งทำเรื่องแรกนะครับ มีผู้ช่วยอย่าง เอ ไอ ด้วย ถ้าอย่างนั้นก็ไปดูกันเลยนะครับ ขอให้มีความสุขสนุกกับการ ฟังนิทานดูนิทานนะครับสวัสดีครับ